วาง หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเอามือไปวางตรงกลาง สองข้างเลย รู้สึกไงครับ
เจ็บ
ทั้งสองข้างเลยเหรอ
อันเนี้ย
แน่ใจ ลองไล่เสียงอื่นยังไม่ครบวงเลยอะ อันไหนสูงสุด ไม่ใช่
อันไหนล่ะ
ฮะเก๋ไก่ แมลงวันนะครับ
พี่ไปแล้วมากเลย
กระพือปีกแล้ว นี่
แต่อันนี้น่าสนใจอยู่ พี่ทำอันนี้น่าสนใจเลยอ่ะ
ไหนให้ลุงดูบ้าง อยู่ใกล้ไปก็ขยับออกครับ มันถึงกันเปล่า ไม่ถึงก็หาตัวอื่นมาต่ออีกอ้าว เอ้ยลองฝั่งนู้นดูมันถึงกันไหม ไม่ถึง
ทำยังไง
ก็เอามาต่ออีกให้มันสับวางให้มันสบกันให้ฟันเขี้ยวมันสบกัน โอ้ยโอ้โหทีนี้เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้ว แต่มันหมุนทุกอันหรือเปล่า ไม่ทุกอันลองดูลองดู เฮ้ยแต่อันที่เราต้องการให้หมุนคืออันที่เป็นหอคอยตรงนู้น เออทำไงดีอะทำไง ถ้ามันไม่ลงพอดีก็ขยับมันออกไปลูกขยับมันออกไปครับ ฝั่งนี้ก็มีอันวงใหญ่ๆนะถ้าตอมจะใช้วงใหญ่ๆก็ได้นะเนี่ย
โอ้ยใหญ่เบิ้มเลย
เออใหญ่เบิ่มเลยเอา ดูซิว่าทำไงดี จะต่อเชื่อมยังไงกับวงที่เรามีอยู่แล้ว ได้เปล่า มันลงกันเปล่า แล้วมันเชื่อมต่อกันอ่ะลองจับหมุนอ้าวตอนนั้นยังไม่หมุนเลยอ่ะเออ ตัวแท่งของเรายังไม่หมุนเลยอ่ะทำไงดีขยับยังไงครับ
ยิ่งผูกกันเยอะมันก็จะยิ่งเบาลง
เอาอันเล็กก็ได้เอาอันเล็กก็ได้
มึงลองผูกทีละมึงลองดึงทีละอันดิเริ่มจากอันนี้ก่อน
เอามันเล็กเอามันเล็ก
มึงลองดึง
ถ้าเคี้ยวมันไม่สบกันทำไงดีอะขยับมันออกไป
แล้วมันไม่ความระวัง ไปด้วยกันเขาก็ได้รู้ว่าเนี่ยเชือก
เฮ้ยได้ยัง
น้ำหนักมันจะ
อันไหนลองหมุนดิลองหมุน มันแน่นไปใช่ไหมเป็นเพราะว่าตัวนี้มันแน่นไปถูกไหมครับงั้นถ้าเราจะขยับมันออกล่ะ ขยับมันออกนิดนึงถ้าเราขยับมันออกนิดนึง ลงไหมเนี่ยเอาลงก็ลง ลงก็ไม่ลงเอา ไม่ถึงขนาดทำไงดีอะ เอาเดี๋ยวต้องเอาตัวเล็กตอม เอาตัวเล็กนี่ตัวนึงอ่ะนี่ตอมตัวนี้ตอมตัวนี้ตอม ตอม มันถึงกันไหมอ่ะมันถึงกันไหม เดี๋ยวตอมใจเย็น ไม่ถึงอยู่ดีทำไงดีอ่ะอ้าว ไปซะละเอาให้เสร็จไหนๆก็ไหนๆอ่ะ อ่ะดูซิว่าได้ไหมคราวนี้ เก๋ไก๋เก๋ไก๋ อัดลมสูบลมดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นอ้าวแรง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  มีแรงแค่นั้นเหรอมีแรงแค่นั้นเหรอมีแรงแค่นั้นเหรอ มีแรงแค่นั้นเอาสูบอีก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  โอ้โหอ่ะไหนลองปล่อยสิปล่อยหยุดสิ จะเกิดอะไรขึ้นกับสองตัวนั้นน่ะออม คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ลอย
มันลอยขึ้นแล้วมันลอยขึ้นแล้วทั้งสองตัวเลย
ใช่ไหมไอ
ขาวใช่ป่ะใช่ป่ะครับพอเราขยับไปเลื่อนไม่ตรงนั้นไม่ต้องตรงนั้นไม่ต้องครับเออเห็นไหมพอเราขยับแล้วไงสีตรงนั้นก็เปลี่ยนไปเออมันเป็นเรื่องของ ใยแก้วนำแสง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันหมุนอ่ะ
อะไรมันหมุนโลกไหนลองเอาไปจี้ใกล้ๆดิ เฮ้ยมันขยับหมดเลยอะลองเปลี่ยนที่ดิ โอ้ยทีนี้ลองเปลี่ยนแม่เหล็กดูเอาเป็นที่แบบเป็นแท่งถ้าเป็นแบบแท่งวางลงไปเลยเป็นไงอะเกิดอะไรขึ้นลองขยับมันดิ โอ้ยเก๋ไก๋อะ
เฮ้ย
เอออันไหนเร็วสุดอ่ะ เฮ้ย
นี่เราสุดอ่ะ
<laughs> อันนั้นเร็วสุดเลย
แล้วเนี่ย ดูดินี่ขยับตาม
อาสิลองขยับอันนึงนี่ขยับอันที่อยู่ตรงปลายอ่ะ มันหมุนกันหมดเลยเปล่าอ่ะมันดันกันหมดเลยเปล่าครับ มันทำให้ขยับทั้งอันทุกอันเลยเปล่าอ่ะ เป็นเรื่องการทดลองเรื่องแม่เหล็ก อย่าจับตรงนู้นจับตรงปุ่มสิอ่ะหมุนสลับกันหมุนสลับกัน มันหมุนเปล่าอ่ะ กดปุ่มสลับกันแล้วมันหมุนเปล่าโอ้สุดยอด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  คิดว่าไหนครับ ตอบพี่สิลูก
เดือนไหน เขาให้ฟังว่า
อ่ะอย่าพึ่งสิลูกอย่าพึ่งมันต้องปล่อยพร้อมกันสิ ดูสิว่ามันไปลงช่องไหนอ่ะ ไปลงช่องไหนอ่ะ โอ้เก๋ไก่อ่ะลองผลักไปทางขวาใหม่สิ แสดงให้เห็นถึงว่าเวลาที่
แล้วก็
เครื่องบินขึ้นทำไมต้องทำมุมปีกยังไงถูกไหม
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คืออะไร ดึงทุกอันพร้อมกันเลยอ่ะ ดึงหนึ่งมั่งสองมั่งอ่ะสลับกันดิ เออพาขยับ